สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้อยู่กับร้านฟินชากาแฟสดเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาแจกสูตรนะคะ ชาเย็นชงค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตักผงชาก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้ ชาผงสำเร็จรูปนะคะ ของชาตามือค่ะ ตักไปที่หนึ่งช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ มาเราจะมากลั่นน้ำชากันนะคะ กลั่นน้ำชาที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ต่อมา เรามาใส่ครีมเทียมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ใครที่ชอบหวานน้อย ก็ลดน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาเราจะใส่นมผสมนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีนมผสมก็สามารถใช้นมจืดนะคะ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ได้เลยค่ะ นมผสมเราจะใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เตรียมน้ำแข็งนะคะ พูนแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ ชาสีสวยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินได้ทำขายดีค่ะ สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ชงง่ายๆนะคะ เราจะราดนมด้านบนค่ะ ค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ